นอนรอสบายๆในห้อง VIP อยู่กับบูมคนขี้เมื่อยครับ กลับมาอีกแล้วครับ บ้านสวนมัสซาจครับ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ครับ เป็นที่ไหนไม่ได้ครับ บ้านสวนมัสซาจประชานุกูลครับ เป็นมัสซาจประจำของผมฮะเข้ามาก็มาก่อนเวลาเพื่อนๆก็มานั่งรอได้เลยนะครับ มีโซฟา มีอะไรให้นั่งรอแอร์เย็นสบายครับ บรรยากาศเงียบสงบครับ ตามสไตล์สปาครับ นี่นะฮะแอร์เย็นๆครับ นั่งรอเวลาครับผมนัดไว้ประมาณบ่ายโมงครับ นี่ครับเครื่องดื่มน้ำเปล่าอะไรก็พร้อมครับน้ำเย็นๆครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ สดชื่นครับสำหรับเพื่อนๆที่มานวดน้ำมันนะครับ เป็นอโรมานี่ก็มีน้ำมันกลิ่นให้เลือกต่างๆ หลายกลิ่นเลยนะครับ ก็เลือกดูได้เลยนะครับ นี่ฮะราคาวันนี้ผมมานวดสุขภาพเป็นนวดแผนไทยครับ เน้นหัวคอบ่าไหล่ก็อยู่ที่ 800 บาทครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดห้อง VIP ครับ ให้เพื่อนๆดูครับว่าที่บ้านสวนมัสซาจห้อง V เป็นยังไงนะครับ ก็เพิ่มอีก100เดียวครับ ก็จะมีรายละเอียดของคอร์สนวดอะไรต่างๆด้วยนะครับนี่ฮะเพื่อนๆครับ เปิดคอร์สนวดได้เลยนะครับ นวดอโรมา3ครั้งเหลือ 5,500 อะไรต่างๆประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆนี่เข้ามาด้านในก็นี่ครับห้องน้ำชายหญิงนะครับ แยกแบบเป็นสัดส่วนสะอาดสะอ้านครับ นี่เป็นโซนห้อง V ครับที่เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนิดหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงในรูปแบบไหนมีความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้ทางเดินถ้าเดินตรงไปเนี่ยเป็นห้องรวมนะฮะที่มีฉากม่านกั้นเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเพิ่ม ส่วนตรงนี้ลูกค้าทุกท่านนะต้องมาล้างเท้าก่อน ที่จะได้รับการนวดพอถึงใกล้ถึงเวลาก็ เดี๋ยวเขาก็จะมาตามแล้วครับ มาก็ทำความสะอาดเท้าก่อนนะฮะในการนวดนะครับ เพื่อให้เท้าลูกค้าสะอาดสะอ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นนวดแผนไทยนะครับ หัวข้อบ่าไหล่ทั้งผมทั้งคุณภรรยาคุณกิฟต์เลยนะฮะ2 ชั่วโมงเต็มๆครับ หลับกันแบบสบายๆกับห้อง VIP ครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะนวดเสร็จล้างเท้าเสร็จนะครับ ก็นี่ฮะฉีดน้ำทำความสะอาดเตรียมมีรองเท้าที่มัสซาจให้เรียบร้อยนะครับ ใช้เดินภายใน ที่บ้านสวนมัสสานนะครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับที่นี่บริการดีครับ โดยรวมแล้วไม่ว่าจะเป็น front ด้านหน้าหรือพนักงานนวดดีหมดครับ นี่ฮะเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยก็เตรียมครับ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมนวดกันแล้วครับ นี่ฮะห้อง V ครับได้เป็นห้อง V2 ครับ เข้ามาก็เป็น2เตียงแบบนี้นะฮะชุดพร้อมครับ เปลี่ยนได้เสื้อผ้าก็สะอาดนะครับเป็นเตียง2เตียงแบบนี้ครับแล้วก็ มีทีวีครับให้เราดูนะครับเพลิดเพลินเพื่อนๆบางคนอาจจะชอบนวดไปด้วยดูทีวีไปด้วยก็จัดไปครับแอร์เย็นๆความเป็นส่วนตัวนะฮะ
นอนรอสบายๆในห้อง VIP
นี่ครับได้เวลาครับ ของการนวดแล้วครับ วันนี้ผม เลือกเป็นพนักงานนวดเดิมนะครับ คุณใหม่ครับส่วนคุณกิฟภรรยาผมก็คุณเมย์ครับ คุณใหม่กับคุณเมย์นะครับน้ำหนักมือดีมากครับผมมานวดทีไรก็ เลือกนวดกับคุณใหม่ คุณกิฟก็เลือกกับคุณเมย์ทุกทีครับตอนนี้ก็เริ่มนวดขาครับวอร์มครับ เริ่มในการคลายเส้นที่ขาก่อนเลยนะครับ ค่อนข้างน้ำหนักมือดีครับแล้วก็มีคำแนะนำที่ดีครับมีการสอบถามตลอดครับ ว่าเราปวดเมื่อยตึงตรงไหนนะฮะก็จะได้แก้เบื้องต้นเนี่ยคุณกิฟก็นวดกับคุณเมย์กันไปนะครับ ในการนวดแผนไทยคลายเส้นนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะออฟฟิศซินโดรมนะฮะก็มานวดได้ครับคลายเส้นดีครับเหมือนเป็นการ recovery นะฮะ ให้เราเริ่มต้นการทำงานของต้นสัปดาห์ใหม่ได้อย่างดีนะฮะ ตามแบบฉบับมัสซาจแผนไทยเลยครับ เนี่ยฮะก็ ผมก็มาต่อที่คลายเส้นที่มือเส้นเอ็นอะไรต่างๆกล้ามเนื้อนะครับ นี่ครับก็คลึง นวดกันไปนะครับให้มีการผ่อนคลายนะครับ ให้เส้นสาย เรียกว่าพร้อม สำหรับผมนี่ก็พร้อมกับการออกกำลังกายในต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ ก็กดจุดอะไรต่างๆน้ำหนักมือดีมากครับคุณใหม่นี่ฮะ
Wow.
เรียกว่า คุ้มค่ากับการนวดทุกครั้งแอร์เย็นๆสบายครับที่ห้อง VIP เพื่อนๆท่านไหนอยากได้รับ ความเป็นส่วนตัวสงบสงบนะครับก็ห้อง V ไปเลยครับนวดเสร็จก็ปิดท้ายครับด้วยน้ำขิงร้อนๆนะครับมาเสิร์ฟที่ห้องครับดื่มสบายๆครับ นั่งคุยกันไปครับแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ก็ ค่อยกลับนะครับ เรียกว่าบรรยากาศดีเลยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ